สวัสดีบรรยากาศยามเช้าที่ชั้น สิบ ของมาร์คแลนด์ซีไซด์พัทยานะครับ สวยงามมากนะครับ ท้องทะเลในวันนี้นะครับ
นับหนึ่งสอง หนึ่งสอง พร้อมกันดิ
แล้วก็จุดที่เล่นน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ควรมาเล่นบริเวณที่มีทุ่นกั้นเรือวิ่งผ่านดีกว่านะครับ บริเวณนี้ก็จะจัดไว้ให้นักท่องเที่ยว มาลงเล่นน้ำทะเลกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวน้ากบ จะเอากล้อง Camera Action กันน้ำนะครับ ไปดำน้ำดูปลากันนะครับ ว่าจะมีปลาให้ดูกันหรือเปล่านะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับน้ากบก็พาครอบครัวมาเที่ยวในช่วงปิดเทอมนะครับ ก็ครอบครัวเราเลือก จะมาพักที่เมืองพัทยานะครับ ก็วันนี้มาถึงที่พัทยาเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็เลยพาครอบครัวมาแวะมาชมวิวในเมืองพัทยาที่เขาพระตำหนักกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเช็คอินที่โรงแรมในช่วงบ่ายสองกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราได้จองโรงแรมไว้ ที่พัทยากลางนะครับ ก็เดี๋ยวน้ากบเมื่อไปถึงโรงแรมแล้วนะครับ จะทำการรีวิวโรงแรมที่พักให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าโรงแรมที่พักนี้ นะครับ มีอะไรบ้างแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนนะครับโปรดติดตามรับชมนะครับ ครับในระหว่างรอการเช็คอินในช่วงบ่ายสองโมงนะครับ ก็พวกเรามีเวลาท่องเที่ยวกันอีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นน้ากบก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่ปลาคาร์ฟแฟนซีสวยงามนะครับ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ แถมยังมีปลาคาร์ฟให้เด็กๆมาเที่ยวชม นับหมื่นตัวเลยนะครับ ซึ่งคาเฟ่นี้นะครับ อยู่ห่างจากพัทยาไม่กี่กิโลนะครับ ก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ ที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ ครับและในช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับ พวกเราก็เดินทางมาถึงมาร์คแลนด์ซีไซด์โฮเทลแล้วนะครับ เมื่อมาถึงโรงแรมแล้วนะครับ ก็รอการเช็คอินในช่วงบ่ายสองนะครับ ระหว่างรอนะครับน้ากบเลยเดินสำรวจด้านหน้าของโรงแรมนะครับ ซึ่งด้านหน้าของโรงแรมนะครับ ก็จะมีห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวชมมาช้อปปิ้งบริเวณด้านหน้าของโรงแรมได้เลยนะครับ ครับสำหรับบริเวณด้านหน้าของโรงแรมมาร์คแลนด์ซีไซด์พัทยานะครับ ก็จะอยู่ติดกับถนน เลียบชายหาดพัทยากลางนะครับ ซึ่งสำหรับด้านหน้านะครับ ก็จะมีจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปมากมายเลยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินบริเวณนี้กันได้เลยนะครับ ครับในส่วนของชายหาดนะครับ ก็จะอยู่ห่างจากโรงแรมไปประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ก็ให้เดินข้ามถนนก็จะเจอกับชายหาดนะครับ สามารถลงไปเล่นน้ำในทะเลได้เลยนะครับ ครับสำหรับจุดจอดรถยนต์นะครับ เมื่อมาถึงโรงแรมนี้แล้วนะครับ ก็ให้ขับรถมาตามถนนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ขับไปบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะ มีจุดจอดรถยนต์นะครับ อยู่บนตึกด้านหลังของโรงแรมนะครับ เมื่อจอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ลงลิฟต์มาที่ชั้น จี นะครับ ก็มาติดต่อห้องพักนะครับ ที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทางโรงแรมนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะไปติดต่อเพื่อจะเช็คอินนะครับ ครับและตอนนี้นะกบก็ขึ้นมาห้องพักแล้วนะครับ วันนี้จองห้องไว้ชั้น สิบ นะครับ number หนึ่งศูนย์สองสอง นะครับ หลังจากที่ติดต่อประชาสัมพันธ์เสร็จแล้วนะครับ ประชาสัมพันธ์ก็จะแจกคีย์การ์ดพร้อมรหัส Wi-Fi มาให้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับห้องพักนะครับ เริ่มจากห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เป็นระบบชักโครกนะครับ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ก็ จะมีไม้ปั่นหูนะครับ คัตตันบัตและแก้วน้ำสองอันนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดเท้านะครับ ผ้าเช็ดตัวต่างๆนะครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับก็จะมี shower แล้วก็น้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ รวมทั้งสบู่แชมพูสระผมนะครับ เป็นระบบฝักบัวนะครับ ในส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ สำหรับเก็บเสื้อผ้าสัมภาระนะครับ ภายในตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีตู้เซฟไว้เก็บทรัพย์สิน เงินทองของนัก ท่องเที่ยวนะครับ ก็ให้เก็บบริเวณนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตู้ชั้นวางอเนกประสงค์นะครับ ส่วน ในห้องก็จะมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีชุดกาแฟนะครับสองชุดนะครับ แก้วน้ำสองชุดนะครับ แล้วก็มีน้ำเย็นน้ำดื่มนะครับ ให้สองขวดนะครับ แล้วก็จะมีเตียงนะครับ ขนาดสามฟุตให้สองเตียงนะครับ วันนี้จองห้องเตียงคู่ไว้นะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับทำงานนะครับ ก็เตียง ระดับมาตรฐานนะครับ น่ามานอนนะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็จะมีทีวีนะครับ แล้วก็กระติกน้ำร้อนนะครับสำหรับต้มน้ำชงกาแฟกินกันนะครับ แล้วก็จะมีโซฟานั่งเล่นนะครับ ชมวิวด้านข้าง แล้วก็จะมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ ก็สำหรับโรงแรมแห่งนี้นะครับ ก็ทุกห้องนะครับจะติด วิวทะเลทุกห้องเลยนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งเล่นนะครับ อยู่ที่ระเบียงนะครับสำหรับนั่ง ชมทะเลด้านข้างของทางโรงแรมนะครับ มองเห็นวิวทะเลสวยงามมากนะครับ วิวทะเลพัทยากลางนะครับ สำหรับราคาที่พักนะครับ เมื่อจองผ่าน Agoda นะครับ ก็จะได้ราคาที่ประหยัดหน่อยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สภาพห้องและวิวทะเลค่อนข้างพอใจเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับน้ากบก็จะพาเพื่อนๆไปชมสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับ ก็จะอยู่บริเวณชั้นห้าของทางโรงแรมนะครับ จะมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีห้องฟิตเนสนะครับสำหรับออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะเทเบิลเทนนิสนะครับ ไว้ เล่นกันนะครับ บริเวณใกล้กับ สระว่ายน้ำนะครับ ก็ตอนนี้น้ากบก็จะพาเพื่อนๆไปชมสระว่ายน้ำของโรงแรม ตามมาเลยนะครับ ก็ก่อนไปเล่นสระน้ำนะครับ ก็ให้อ่านกฎกติกาของทางสระว่ายน้ำไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงที่สระว่ายน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ครอบครัวน้ากบเหมาสระว่ายน้ำเลยนะครับ ก็สระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับ ก็อยู่ติดกับ ทะเลเลยนะครับ มองเห็นวิวทะเลพัทยากลางสวยงามนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็จะมีเปลสำหรับนอนอาบแดดด้วยนะครับ บรรยากาศติดทะเลเลยนะครับ สวยงามนะครับผม โอเคนะครับ ก็ภาพรวมของสระว่ายน้ำก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวน้ากบจะขอตัวไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับ
ยังไม่ลงไปอีกเหรอ
เฮ้ยอ้วนนำแล้วเนี่ยอ้วนนำแล้วเนี่ยนี่ไวแพ้อ้วนแล้วนะ อ้วนนำแล้ว
ดึงไง ทำไมไม่กระโดดด้วยอ่ะ กระโดด แล้วก็ลอย เดี๋ยวป่อง กระโดดแล้วก็ลอยจุ๊บป่อง
หนึ่งสองไอ้ตัด ที่หนึ่ง <laughs> แรงยังดีอยู่รอบเดียว โอ้ยเหนื่อย
อ้วนชนะ
เอายังตายืนตายืน เดี๋ยวนะยืนเรียงกันดิ ยืนใกล้ๆกันดิใกล้ๆกัน เอายังนับหนึ่งสอง หนึ่งสอง พร้อมกันดิ
ครับสำหรับมื้อค่ำของพวกเราในวันนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับ ร้านนินจาบาร์บีคิวบุฟเฟ่พัทยานะครับ อยู่ที่สายสามนะครับ แวะมาได้เลยนะครับ หัวละ สองร้อยสี่สิบเก้า ไม่รวมน้ำดื่มนะครับ อาหารทะเลมีมากมายเลยนะครับ มาได้เลยนะครับ นินจาบาร์บีคิวบุฟเฟ่สายสามนะครับ ครับหลังจากทานอาหารค่ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราก็แวะมาเดินเที่ยวชมบริเวณชายหาดยามค่ำคืนของพัทยากลางนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ในช่วงยามค่ำคืนของพัทยานะครับ ก็จะคึกคักไปด้วยรถรามากมายเลยนะครับ ก็เวลาข้ามถนนให้ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนเข้านอนนะครับน้ากบก็มานั่งที่บริเวณระเบียงนะครับ ก็มาชมความงดงามยามค่ำคืนของเมืองพัทยานะครับ โรงแรมต่างๆนะครับ ประดับไฟอย่างสวยงามเลยนะครับ สวัสดียามเช้าที่มาร์คแลนด์ซีไซด์ ชั้นสิบนะครับ ที่พัทยานะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ขึ้นทะเลเบาๆนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆนิดๆนะครับ ของปลายฝนต้นหนาวนะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตอนเช้าเวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับ สวยงามครับผมเมืองพัทยานะครับ และคลื่นทะเล ของพัทยากลางนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม ครับและนี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ที่ชายหาดพัทยากลางหน้าโรงแรมนะครับ ตอนนี้พวกเราเตรียมลงเล่นน้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนทำการเช็คเอาท์นะครับ
ครับสำหรับโรงแรมมาร์คแลนด์ซีไซด์นะครับ ก็ห่างจากชายหาดพัทยาเพียงแค่ สองร้อย เมตรเองนะครับ ก็ลงมาถึงล็อบบี้แล้วก็เดินข้ามถนนมานะครับ ก็ จะเจอกับชายหาด ของพัทยานะครับ ก็มาเล่นน้ำกันได้เลยนะครับ น้ำทะเลค่อนข้างใสสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็จุดที่เล่นน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ควรมาเล่นบริเวณที่มีทุ่นกั้นเรือวิ่งผ่านดีกว่านะครับ บริเวณนี้ก็จะจัดไว้ให้นักท่องเที่ยว มาลงเล่นน้ำทะเลกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวน้ากบ จะเอากล้อง Camera Action กันน้ำนะครับ ไปดำน้ำดูปลากันนะครับ ว่าจะมีปลาให้ดูกันหรือเปล่านะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ โอเคครับ ตามมาเลยนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีปลาให้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ ในน้ำก็ใสมากนะครับ นี่นะครับ หาดพัทยากลางนะครับผม Action
ครับและตอนนี้พวกเราก็ทำการเช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ตามหาร้านส้มตำอร่อยๆแถวพัทยาสักอีกหนึ่งร้านนะครับ ก่อนเดินทางกลับนะครับ ตามพวกเรามาเลยนะครับ ว่าจะไปทานส้มตำกันที่ไหนอย่างไรนะครับ ครับและตอนนี้พวกเราก็มาเจอร้านส้มตำร้านลับในพัทยาแล้วนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทซอยสามสิบสามนะครับมีชื่อว่าร้านเจริญแซ่บนะครับ มาติดตามรับชมนะครับว่าอาหารและส้มตำนะครับจะแซ่บตามชื่อร้านหรือไม่นะครับ เริ่มจากเมนูแรกนะครับเมนู ตำปลาร้าหมูยอนะครับหน้าตาค่อนข้างแซ่บเลยนะครับ เมนูที่สองนะครับเป็นตำสายบัวนะครับหน้าตาแซ่บไม่แพ้กับเมนูแรกเลยนะครับ ในเมนูที่สามนะครับเป็นส้มตำทะเลนะครับปลาหมึกตัวโตๆนะครับอยู่ในจานน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ เมนูถัดไปนะครับเป็นตำไทยไข่เค็มนะครับซึ่งเป็นเมนูของโปรดของน้ากบเลยนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนน้ากบต้องสั่งมากินทุกครั้งเลยนะครับ เมนูถัดไปนะครับเป็นยำทะเลนะครับมาเต็มๆเลยนะครับทะเลมาเต็มชามเลยนะครับ เมนูถัดไปนะครับเป็นตำหมูยอข้าวโพดต้มนะครับซึ่งทางร้านต้มข้าวโพดสดๆนะครับมาทำส้มตำให้พวกเรามารับประทานกันเลยนะครับ สำหรับเมนูลาบน้ำตกทางร้านก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เมนูคอหมูย่างก็มีอีกเช่นกันนะครับรวมทั้ง เมนูอาหารตามสั่งก็มีเหมือนกันนะครับก็สั่งได้เลยนะครับ ครับและนี่คือเมนูบางส่วนของทางร้านเจริญแซ่บนะครับ ราคาจับต้องได้ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ แถมเป็นเมนูที่หาทานได้ยากนะครับ ก็ขอแนะนำเลยนะครับที่ร้านเจริญแซ่บ พัทยาสุขุมวิทซอยสามสิบสามนะครับ ครอบครัวน้ากบชิมแล้วนะครับ เยี่ยมครับแซ่บมากๆเลยนะครับ และนี่คือน้องลักกี้นะครับเป็นน้องแมวประจำร้านของร้านเจริญแซ่บนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับทริปการท่องเที่ยวในพัทยาในคลิปนี้นะครับก็ น้ากบมีความสุขกับครอบครัวมากๆเลยนะครับได้กินได้เที่ยวกับครอบครัวนะครับ มีความสุขมากจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพาครอบครัวมาเที่ยวกันบ้างนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องนักกบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย